สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ LGR นะคะ เราอยู่กับเกม CryptoScoop นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการถอนนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเล่นมาประมาณ สอง อาทิตย์นะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาลองถอนกันนะว่าเข้าจริงไหมนะสำหรับเกมนี้เนาะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะแปะมุมบนขวาไว้ให้นะคะ ตรงรูปตัว i สามารถไปดูก่อนได้เลยนะคะ ว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ เราก็สะสมครบ หนึ่งหมื่น คอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราได้ทำการแลกไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เป็นแลกเข้าไปในเกมนะคะ เพื่อที่จะเอามาอัปเกรดเจ้าตัวเหมืองขุดนะคะ แล้วก็เจ้าตัว ที่เอาไว้หลอมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลเวลห้าทั้งสองอันแล้วนะอ่าแล้วก็ หน้าตา ยู ไอ เกมนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะ จากที่อยู่แถบข้างบนนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าแถบเมนูเนาะ แล้วก็เลือกแบบนี้นะ นี่โกแบบนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่อย่าลืมไปรับตรง Daily Quest ด้วยนะคะ จะได้ เจ้าตัว คอยนะคะ ที่เราจะเอาไปไว้หลอมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราทำการ withdraw กันเลยนะคะ ซึ่งเราจะทำการถอนเข้า Faucet Pay นั่นเองนะคะ นี่ Bitcoin Dogecoin แล้วก็ Tron นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าใครสะดวกอะไรแบบไหนนะ หรือว่าใครจะถอนเข้า Binance ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราแนะนำเป็น Faucet Pay นะคะ มันง่ายดีนะคะทุกคน อ่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็น Dogecoin นะคะ แล้วก็จะทำการกรอกไปเลยนะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะ เอาครบทุกเม็ดไปเลย ก็ใส่จำนวนเต็มทศนิยมเราก็ ไม่เอานะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปทำการ copy wallet address ของเราใน Faucet Pay ได้เลยนะคะ ไปที่ deposit เนาะ เราก็ทำการเลือกเหรียญที่เราอยากจะฝากเข้าเลย เราก็จะเลือกเป็น Dogecoin นะคะ deposit เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้ Dogecoin ของเราเนี่ยไม่มีเลยนะ ศูนย์ Doge นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ แล้วก็เอามาวางเลยนะคะ ลองเช็คให้ดีว่า กระเป๋าถูกต้องไหมนะคะ ดี ซี บี วี วาย เนี่ย ดี ซี บี วี วาย โอเค แล้วก็ทำการ recapture อ่า smallest smallest อ่า น้องหมา เอ้ย นก เนาะ นก เล็กสุด นก โอเค แล้วก็ทำการ withdraw ไปได้เลยนะคะ ปึ๊บ หลังจากที่เรากด withdraw เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้นะว่าเรา request success แล้วนั่นเองนะคะ วิธีการก็คือให้เราไปดูตรงเมนูนะคะ แล้วก็ไปที่ transaction เนาะ โอเค ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ pending เมื่อ สามสิบหก วิที่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรารอมาดู เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ว่าจะเข้าตอนกี่โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบนาทีนะคะ อ่ะ รอดูว่าจะเข้าเลยไหมหรือยังไงนะคะ อ่ะตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เหรียญเข้าเลยนะคะ ว่าจะเข้าตอนกี่โมงเนาะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ ที่เราทำการถอนไปตอนประมาณสี่ทุ่มเนาะก็ ตอนเช้าที่เราตื่นมาประมาณแปดโมงนะคะ เขาก็ขึ้นจาก pending เป็น approve เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปเช็คใน Faucet Pay นะคะ ก็ยอดเข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมจาก CryptoScoop นะ นี่ สิบสาม ดอลนะ ก็เข้ามาวันที่ เจ็ด ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ถือว่ารอประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ จริงๆอาจจะน้อยกว่านี้นะ เพราะว่าตอนเรานอนเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเข้าตอนไหน เพราะว่ามันหา transaction บอกเวลาที่เหรียญเข้ามาไม่ได้นะคะ เพื่อนถ้าใครรู้วิธีดูของ Faucet Pay ก็บอกกันด้วยแล้วกันนะคะ ก็พยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอนะว่าเขาโอนมาตอนกี่โมงนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เกม CryptoScoop นะ ก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ดอกนะคะแอบนี่หนึ่งเหรียญเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มารีวิวเฉยๆนะว่า CryptoScoop เนี่ยได้เงินจริงไหมนะคะ ก็คำตอบก็คือได้เงินจริงแท้แน่นอนนะคะ ถ้าเราขยันเล่นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย